ขึ้นขยื่นขึ้นมา
ตอนนี้ก็ ใส่กิริตนะครับเนาะ
จะถึงตบขึ้นมานะ
มาครับน้องแตงโมครับ
สวัสดีค่ะน้องแตงโมค่ะ
นั่นเอาน้องแตงโมสวัสดีอ่ะ
สวัสดีค่ะรายงานโตค่ะน้องวนิดาปิจยัง
เออ
ชื่อเล่นชื่อน้องแตงโม
เออวันนี้มา
บ้านกอกตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุม
วันวันนี้มาหยังวันนี้วันนี้มาหยังนี่
มือนี่มาไต่แมง
อืมเอาไฟเดียวไฟเดียวบังเดียวของไฟออกไฟออกไต่แมงไม่หยังแมงเอาแมงบังกันนะ
นี่แมงที่น้องแตงโมได้ได้หลายก็ผู้อื่นอยู่ดอก
เออ ไต่แมงกิริตเนาะ
แมนเอาไว้ไปขัวกินกับตำบักหุ่ง
ไหน เออตำพุ่มเงิน
แม่นตำบักหุ่งมืออื่นกับข้าวปุ้น
นี่ ขอบคุณอีก
เหงาใส่แบบนี้เลยคักเป็นหยัง
นี่เออ อืม
พี่น้องเลย
ไปเรียกระดับไป ทายมันเลย เจ้าดีกะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง
บ่มีหัว
ที่เขาที่เขางานนะให้ที่หาเลยเด้อ
เฮ้ย โอ้ยใครที่หาวันนี้นะ
เขาจำมาได้สามสี่งานนะเหรอ
เออ
แต่ละงานก็จนว่าป้นอิ่มหัวอิ่มหมดเดี๋ยวพี่น้องเลย
เออ รายงานตัวรายงานตัวตัวนี้
น้องแตงโมยังมากมายดอกแค่อยากให้พี่น้องมึงว่าชาวไร่ชาวนามันเป็นจังได
เออ
เอ้ยเอ้ย
เจ้าไรเท่านั้นเป็นไงก่อน
ชาวไร่ชาวนาเขาก็ทำตาม พออยู่พอกินบ่ใช้เงินฟุ่มเฟือยล่ะพี่น้องเอ้ย
เออ แต่ว่าขอแม่ค่าคิดอะไร
แม่นใส่ไปตายไปก็บ่ได้เอามันไปน้ำแม่
เออ
ได้ไปซื้อไว้ให้หยัง
เออ หาอยู่หากินไปก่อนวะ
หาอยู่หากินไป
เออ เสร็จละตัว
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็นแมงเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าหลาย บ่อยากเว้าหลายยายห่างดอกเนาะ
เออ เอาพี่น้องแตงโมหาพี่ครับพี่
น้องแตงโมก็สิหาเขียดล่ะ
อืม
น้องแตงโมบ่ได้ลงคลิปเด้น้องแตงโมเขาก็ปิดเทอมได้ได้ลงคลิปน้ำหาเบิ่ง
สร้างจ้อยดอยสร้างจ้อยก็มาเด้อสร้างจ้อยสร้างจ้อยวัดกอกก็มา
เออ โอ้สากจอยกับมาเห็นละ
สร้างจ้อยก็มาเด้อสร้างจ้อยนั่นน่ะ
งานเขาละกู
มาหากิน
ลุงจอยเขียดอีโมตัวบางไงเลย
ท้องว่างนะบ่ได้สอบเมียงนะก็เลย
เออ
เขียดอีโมตัวบางไงเลยลุงจอย
มานะ อากาศร้อนโพด
ใส่
นี่เด้
ใส่ใส่
เยอะงานแหงโดนมันเป็นนี่เด้นี่เด้
เออ
สร้างจ้อยดอนกอกก็มาซั่นน่ะ
เออ
เขียดอีโมนั่นนะ
ไส
อย่างนี้รับอย่างนี้เลย
นั่นน่ะ ตัวบางไง ยางแห้งไหล
เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
ได้เขียดอีโมไปแล้วเด้อน้องแตงโมหาเห็นด้วยนี่เด้แม่
ไป
นี่เด้ครับผม
เอาเลยครับเนยแม่ง
จุ๊บน้องแตงโมก็ได้แล้วว้าย
จับอีกซะแล้ว
บินหนีน้องแตงโมแล้ว
อืม
เออ
ตอนนี้บ่ฮู้ว่าดาบจ้อยได้ไปนะ
โอ้ย
ตัวเดียวบ่เป็นหยังไม่ต้องรอหลายใหญ่ห่างดอกพี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่
อืมได้ครับคุบไปเลย
น้องแตงโมก็ว่ามันเพี้ยนเนาะ
หาไปเลยนะครับเนาะหาไปจนนั่นละ
นี่เด้พี่น้องเอ้ย ตุ๊บได้แล้วพี่น้อง
เอาตัวมากันนะ
อืม
โอ้
ตัวบ่ใหญ่แต่ความมันมันหลาย
ว่าตัว ครับเถอะ
พี่ด่างว่าจะมาตียังหรอกเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงดอกพี่น้อง
เออ
จะจะไปซาแล้วสันแล้วก็พอไปสีสัญญาอู้นี่เด็กตัวนึงอ่ะ
เลย
บอกสุแม่ง
ได้แล้วไม่ต้องคุมนะหยิบเลย
เอาใส่ลงมาใส่น่ะใส่น่ะ
ใส่ไม่ได้
เด้ <laughs> ผู้สาวเท่าไหร่ล่ะ
นั่งกอดเขาแล้วเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
เออ เอามาโชว์นะมาโชว์นะไลน์ไปเลย
ไม่ต้องว่าหลายไอ้ห่างดอกน้องก็หอกมาก็เลยได้สำเนียพี่น้องเอ้ย
อืม ได้มานิดหน่อยครับ อืม อืมตื้มกันอยู่ดอก
ลืมกันอยู่มาหาน้องสามสี่คนเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
ผู้หนึ่งก็ตากล้องแม่พี่น้อง
เอา แค่นี้ครับ
ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอ่อคลิปนี้ก็
ฝากกดไลค์กดติดตามให้มันครบหนึ่งพันด้วยครับผม
อ่ะบอกก็ได้ก็บอก
ฝากกดไลค์กดติดตามให้มันถึงหนึ่งพันเด้อครับผมขอบคุณครับ
อืม
ให้มันหาหนึ่งพันเด้อ